สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะในรุ่นของโมเดล Jotter นะคะ Jotter เนี่ยจะเป็นโมเดลหนึ่งในของ Parker นะคะ ซึ่งได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะคะ ขายดีเกือบทุกรุ่น เพราะว่ามีดีไซน์ที่ค่อนข้างไซส์เล็ก พกพาสะดวก น้ำหนักเบานะคะ ก็จะมีทั้งเป็น body พลาสติก และก็ body ที่เป็นโลหะทั้งด้ามนะคะสำหรับวันนี้ที่เราจะมาพูดกันจะเป็น Jotter Premium Tower Gray นะคะสำหรับดีไซน์ตัวนี้จะมีความพิเศษค่อนข้างหลากหลายนะคะ อันดับแรกเราลองมาดูกันนะคะ คือดูภายนอกไกลๆนะคะ จะดูค่อนข้างเป็นสีคล้ายๆดำนะคะ แต่จริงๆแล้วมันคือสี gray ก็คือสีเทาออกเข้มนะคะ ซึ่งมันจะทำให้มันดูคลาสสิกแล้วก็สวยนะคะ เพราะว่าบางคนไม่ชอบสีดำสนิทนะคะ ตัวนี้มันจะดูมีมิตินิดนึงนะคะสำหรับตรงด้ามข้างบนตรงนี้นะคะ จะมีลายในตัวเพิ่มความพรีเมียมให้กับลูกเล่นของตัวด้ามนะคะ แล้วก็ตรงคลิปตรงนี้จะเป็นสีเงินนะคะ เป็นสัญลักษณ์ Parker ตัวโมเดลใหม่นะคะ เป็นลูกศร3ขีดแบบนี้นะคะ รุ่นนี้จะดูพรีเมียมน้ำหนักเบามากนะคะ ตรงนี้จะมีเขียนว่า Parker นะคะ ตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะคะ ระบุว่า France นะคะ โมเดลนี้เป็นโมเดลของMade in France นะคะ เวลาที่เราเลเซอร์นะคะ เนื่องจากข้างบนตรงนี้มีลวดลาย เราก็จะเลือกเลเซอร์ที่ตรงตัวสี gray นี่นะคะ สีเทาเข้มนะคะ ก็จะได้สีออกมาชัดสวยงามนะคะ วิธีการของการทำชื่อที่เราเลือกใช้นะคะ เราจะใช้วิธีการเลเซอร์นะคะ ซึ่งจะได้ออกมาสวยนะคะ คงทนอยู่นานนะคะ แล้วก็ไม่กินเนื้อปากกานะคะ รุ่นนี้จะเป็นลูกลื่นนะคะ เป็นแบบกดนะคะ สำหรับหมึกที่แถมมากับตัวด้ามนะคะ จะมาเป็น ballpen นะคะ refill นะคะ ขนาด 1.0 นะคะ ก็เป็น Made in France เหมือนกันนะคะสำหรับตัวหมึกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูลายเส้นของเขานะคะ ก็ขนาดเขียนลื่นเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ขนาดจะน้ำหนัก ไม่หนัก รูปร่างเรียวนะคะ แล้วก็พกสะดวกนะคะ มีความยาวอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 13 เซนนะคะ ก็เป็นด้ามที่ขนาดพอดีมือนะคะ ไม่ได้ ยาวจนเกินไปนะคะ สำหรับตัว Jotter Premium นะคะ Tower Gray นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นหนึ่งที่อยากฝากให้ทุกคน ลองดูเลยนะคะ เพราะว่าทำชื่อออกมาได้สวย แล้วก็เป็นด้ามที่พรีเมียมมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกล่อง Parker แบบนี้นะคะ สำหรับกล่องนะคะ ข้างล่างก็จะสามารถดึงออกมาได้นะคะ มีใบรับประกันนะคะ ใบรับประกันก็จะมี นะคะ ปั๊มว่า Facebook penbrandname นะคะสำหรับตัวนี้ก็สามารถที่จะ ใช้ เวลามีปัญหาอะไรนะคะ ติดต่อที่เพจได้หรือว่าเข้าช็อปได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ Jotter Premium นะคะ รุ่นนี้นะคะ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ